ผมมีของพิเศษมามอบให้กับทุกคนด้วย
ครับผม
ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะมอบลูกฟุตบอลหนึ่งลูกให้กับธนดลก่อนนะครับ
ครับ
ว้าว
ขออนุญาตมอบลูกฟุตบอลให้ธนดลครับครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ หลังจากได้เสื้อจากพี่ด้วยตอนนั้น
ใช่
โอ้
นี่ฝากพี่ซันนี่เป็นคนมอบให้หน่อยนะฮะ
อ๋อมี เชิญขอเชิญศิลปินทุกคนใช่ไหมคะเชิญน้องๆเลยค่
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
มีให้ทุกคนครับมีให้ทุกคน
ว่าเตะตั้งไว้ทางทีวี
ยืมเลยสิ
<laughs>
ยังไม่ทำอะไร
พี่ซอมีให้ทุกคนใช่ไหม
มีให้ทุกคนครับ
โอเค โอเคให้ใครก่อนคะคนแรกก่อน
ให้ธนดลก่อนแล้วกันครับเป็นลูก
ธนดลก่อนค่ะ
ขอบคุณครับพี่ซอ
ฟุตบอล
นุกครับ
ครับ โอ้ขอบคุณ
นี่
จาก
ครับ
ผู้บริหารแพนโดล่าเลยพี่น้อยครับ
บอกความพิเศษหน่อยได้ไหมคะพี่ซอค่ะ
ก็ลูกฟุตบอลนี้ใช้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
โอ้
นี่
ก็ฝากไปด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ซอครับขอบคุณครับ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสื้อฟุตบอลนะครับจากทีมโพลิสเทโลที่ผมเล่นอยู่ให้กับ
ครับ
หนุ่มๆนะครับอีก4คนนะครับ
โอ้หนุ่มๆอีก4คน
นี่ค่ะได้เสื้อด้วย
ให้พี่น้อยเป็น
โอเค
ตัวแทนมอบนะครับ
ครับ
ผมเซ็นไว้ให้แล้วจะมีชื่อทุกคนอยู่ที่เสื้อนะครับ ยินดีครับ
ได้แล้วนะคะพี่ซอเห็นนะนี่กำลังมอบน้องๆนะคะครับ
เห็นครับเห็นครับ
แกะโชว์หน่อยแกะโชว์หน่อยแกะโชว์หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ถ้ามีโอกาสคราวหน้าจะขออนุญาตไปร่วมคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
ได้ไหม
ได้
ได้ครับยินดีครับ
คะได้ไหมคะน้องๆ
คือมีรอบหนึ่งที่พี่เขาจะมาเตะกับบ้านสิงห์อยู่รอบนั้นจำได้ไหม
ใช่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 
แล้ว
รอบล่าสุดที่เราจะแข่ง
ใช่
พี่เขาก็โกหกเราไม่มาไง
ใช่
<laughs> ไม่ได้โกหกดีใจเย็นสิ <laughs> เดี๋ยวไปแน่แล้วก็มีดอกไม้ให้กับสาวๆครับผม
แล้วก็ ครับ น้องๆเลยครับ
ใช่ เย
เดี๋ยวโชว์ขอ้งให้กล้องหน่อยนะคะน้องๆจ๋า
ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ซันนี่มารับใต้โต๊ะนะครับ
ได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าเรียกอีกแล้ว
รับตังค์เหรอครับ <laughs> พี่นี้ไม่ชงให้ผมหน่อยเหรอครับผมจะเล่น
รับอะไรใต้โต๊ะคะติ๊บเหรอคะ
แน่ ตีนครับหยอกนะหยอกหยอกหยอก
ครับขอบคุณครับ ก็ที่ไม่ชงเพราะแบบนี้แหละครับ
อ๋อโอเคขอโทษครับ
อ๋อเหรอคะพี่ซอให้พี่นี้ด้วยเหรอคะ
พี่ซันนี่ด้วยครับ ใช่ครับ
อุ้ยได้หลายดอกเลยคืนนี้
ขอบคุณนะครับที่มาร่วมงานนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้อยด้วยครับ ให้ไป
อัน
ให้
ด้วย
นี้ของป
น้องป
ใช่
าย
ายโอเค
น้องปายถ้ารู้ว่าชอบบาสนี่เขาวหลังจะซื้อลูกบาสมาให้เลยนะให้รองเท้าบาสสักคู่เลย
คร
ครับขอบัคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับ
บ ครับขอบคุณคร
ขอบคุณพี่
ับ
ถ้ามีโอกาสคราวหน้าเจอกันนะ
ซอมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณพี่ซอนะคะเป็นหนึ่งในผู้บริหารจาก
ครับขอบคุณครับ
Pandora นะคะซึ่งวันนี้เราต้องขอบคุณ Pandora จริงๆนะคะจัดคอนเสิร์ตมายิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็มีของมอบให้น้องๆด้วยขอบคุณพี่ซอนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณคร
ครับ
ครับขอบคุณครั
ครับ
ับ
บ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
โอเคถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปรวมหน่อยครับ